สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นุ้ยจะพามาดูอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของ Ford เช่นเคยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูกันฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการออกรถกับนุ้ยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะคะ ลูกค้าสามารถโอนเงินจองเงินดาวน์นะคะ เข้าบัญชีบริษัทนะคะ รับรองว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเป็นรุ่นไหนนะคะคันนี้ล้อโตแต่งเต็มแน่นอนค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ สำหรับคันที่นุ้ยจะรีวิวตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งกันเลยค่ะ ว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวกันชนหน้านะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ ตัว Spider นะคะ ในส่วนของฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถระบุสีได้นะคะ แต่ว่าคันนี้เลือกเป็นสีดำนะคะ แต่งดูๆเข้ากับตัวรถนะคะ พร้อมไฟสิวสามดวงนะคะสำหรับไฟสิวตรงนี้นะคะ จะมีสีขาวและสีเหลืองนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้เช่นกันค่ะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ พร้อมตัวหนังสืออะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ หล่อๆกันไปเลยค่ะสำหรับแข้งด้านล่างนะคะ ในส่วนของแข้งด้านล่างนะคะ บางคันลูกค้าอาจจะเห็นว่ามีสีบอลสีแดงนะคะ แต่คันนี้เป็นสีดำนะคะเอ่อลูกค้าสั่งทำพิเศษนะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งรถทั้งหมดเลยนะคะ แล้วมาที่ไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟตัดหมอกเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานนะคะ มีให้พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะคะ แล้วมาที่ไฟหน้ากันบ้างค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ นุ้ยได้อัปเกรดนะคะ เป็นไฟหน้ามาแต่งให้กับลูกค้านะคะสำหรับตัววงแหวนนะคะ จะมีแบบกลมและแบบเหลี่ยมนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะคะ และในส่วนของลูกแก้วก็แจ้งสีนุ้ยได้เช่นกันค่ะ มาพร้อมตัวครอบไฟหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ มาที่ด้านบนฝากระโปรงกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านบนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปขนาดใหญ่นะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปสัตว์อยู่ทางด้านนี้นะคะสำหรับสัญลักษณ์รูปสัตว์จะมีรูปม้ารูปแรดและก็รูปกระทิงนะคะ สัญลักษณ์รูปสัตว์ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เช่นกันค่ะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ แต่อย่างที่นุ้ยบอกค่ะ คันนี้เขาแต่งเป็นสีดำล้วนนะคะ ทั้งคันนะคะ ดูดูดูเลย มาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ มาที่คิ้วล้อนะคะ ตรงนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ แต่ความพิเศษของตัวนี้นะคะ เขาเป็นแต่ง wide body นะคะ โป่งล้อจะมีขนาดกว้างขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้งานไปนะคะ กังวลว่าไอในส่วนของคิ้วล้อตัวนี้จะหลุดไหมไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราได้ยึดเจาะกับตัวรถด้านล่างนะคะ และตัวนี้นะคะพิเศษก็คือยกสูง สาม นิ้วให้กับลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมเอ่อเปลี่ยนปีกนกให้ด้วยนะคะ และมาที่ตัวยางกันบ้างค่ะ สำหรับสำหรับแม็กยางตัวนี้นะคะ จะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นยางแอมนะคะ สเปคยางเขาเป็น สองแปดห้าทับห้าห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ต ลบสี่สิบสี่ นะคะ หล่อๆกันไปเลยค่ะ และในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ตรงนี้นะคะ อย่างที่นุ้ยแจ้งไป นุ้ยจะมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ อันนี้ลูกค้าติดเรียบๆนะคะ ติดแค่ด้านหน้าและด้านหลังเท่านั้นนะคะ มาที่เบ้ารองมือเปิดค่ะ สำหรับตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะนุ้ยติดให้แทบทุกคันเลยนะคะ ข้อดีของตัวนี้เวลาเราเปิดปิดประตูนะคะ ช่วยลดการเป็นรอยได้เยอะเลยนะคะ แล้วมาที่ตัวครอบแก้มค่ะ เดิมๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ อันนี้ลูกค้าให้ครอบนะคะ เป็นเป็นสีดำเงานะคะ ส่วนใหญ่ตัวครอบคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงาแทบทุกชิ้นเลยค่ะ และคิ้วกันสาดค่ะ มาในส่วนของราวหลังคาด้านบนบ้างค่ะ ราวหลังคาตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ เราจะติดด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยึดด้วยซิลิโคนนะคะ ไม่แนะนำให้ขึ้นไปโหนหรือรัดของนะคะ และมาที่ตัวครอบฝาถังค่ะ เป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ ในส่วนของ roll bar เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar แบรนด์ Outlander นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมาพร้อมไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ แล้วมาที่ตัวครอบไฟท้ายค่ะ เป็นดำเงาเช่นกันค่ะ เข้ากับชุดแต่งเลย และตัวเบ้ารองมือเปิดท้ายค่ะ แบบดาบนะคะ เป็นดำเงาเช่นกันค่ะ สำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายแบรนด์ Outlander เช่นกันค่ะ เป็นกันชนท้ายแบบแขนโอบนะคะ มาพร้อมห่วงลากจูงนะคะ ไอ้ตัวห่วงจะเป็นสีดำนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นสีดำนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ เราได้ถอดเซ็นเซอร์นะคะ จากกันชนเดิมนะคะ มาใส่ตัวนี้นะคะ รับรองว่าความแม่นยำยังเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่ง Wide Body คันนี้นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดแต่งหรือว่าโปรโมชั่นนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ